สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 20 เดือนมิถุนายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนของคุณเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุน จะได้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ผู้สนับสนุนใหม่ของเรานะครับผม ATFX ครับกับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นโบนัส เงินฝาก 50 เหรียญเลยทีเดียวครับ ฝากเงินขั้นต่ำ 300 US ดอลลาร์นะ แล้วก็ XM โปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก 100%สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับในช่วงเช้าวันนี้เราพานักลงทุนมาดูในส่วนของตัวสกุลเงินหลักกันก่อนเลยครับ สกุลเงิน CHF ขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วสกุลเงินเสี่ยงกับสินทรัพย์ปลอดภัยนี่ก็ยังคงอยู่สลับปะปนกันไปนะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปริมาณการซื้อขายที่ยังค่อนข้างที่จะเบาบางอยู่ครับ เราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีฟิวเจอร์สก่อนนะครับในช่วงเช้าวันนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรครับ น่าจะเข้าสู่นะครับนักลงทุนทิศทางแดนบวกอ่ะไม่บวกแล้วครับลบลบหน่อยๆนะครับตรงนี้สะท้อนถึงอะไรครับ สะท้อนถึงตลาดยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกอยู่ ตามที่สำนักข่าวใหญ่มีการรายงานเลยนะครับ อย่างรอยเตอร์เขาก็บอกว่า ราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็เกิดจากความวิตกกังวล กลัวว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะชะลอตัวครับ ราคาน้ำมันดิบเองในช่วงเช้าวันนี้ก็เลยยังคงมีการขยับปรับตัวอ่อนค่า แสดงว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับนักลงทุน สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงของเราเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะยังคงต้องประสบพบเจอกับปัญหาต่อไป ไม่ใช่แค่ดัชนีหุ้น ไม่ใช่แค่ราคาน้ำมันนะครับ แต่ยังรวมไปถึงตัวของคริปโตเคอเรนซีด้วยครับ ก่อนหน้านี้ราคาคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์เนี่ยมีการ rebound จาก low ที่ประมาณ 17,500 กว่าๆเด้งขึ้นมาที่ประมาณ 28,000 นะครับ แต่ว่าแท่งเทียนปัจจุบันก็ได้ย่อตัวลงไป หลุดระดับ 20,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่คริปโตเคอเรนซีนี่เขาจะลงต่อหรือเปล่าครับคุณ มันก็จะมีความเป็นไปได้นะครับทุกท่าน เพราะว่าในส่วนของตัวตลาดเนี่ยยังไม่คลายความวิตกกังวลเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวดอกเบี้ย แล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจเลยครับ ราคาทองคำในช่วงเช้านี้ก็ยังอยู่ในทิศทางแดนลบเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่า Dollar Index เองกับตัวยิวพันธบัตร10 ปีก็ยังอยู่ในทิศทางแดนบวกครับทุกท่านตัวนี้ก็เป็นการสลับปะปนกันไป อย่างไรก็ตามครับ การปรับตัวอ่อนค่าลงมาของตลาดหุ้น รวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยง ที่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกจะทำให้สถานะตลาดเป็น risk off แล้วก็กลับมาหนุนให้กับสินทรัพย์ปลอดภัยครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าราคาทองคำอาจจะเริ่มมีการฟื้นคืนกลับมาก็เป็นได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับ การแข็งค่าขึ้นมาของราคาทองคำนั้น ยังคงถูกจำกัดการเคลื่อนไหวด้วย Dollar Index ที่ยังอยู่ในระดับสูงครับ นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดครับนักลงทุนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับทางด้านของสำนักข่าวก็ยังคงให้นักลงทุนต้องเฝ้าระวังประเด็นเดียวตรงนี้เลยล่ะ ตามที่ Investing หรือว่าจะเป็นตัวของ Reuters รายงานมาก็คือ recession fears ความวิตกกังวลกับสภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดของเรา สวัสดีครับ